หากใครที่ผ่านแถวสายไหมนะเราอยากจะบอกว่ามีร้านสมูทตี้ผลไม้แท้ที่เขาปั่นสดทุกแก้วและโคตรอร่อย บอกเลยว่าสาย healthy ไม่ควรพลาด และนี่คือร้าน Fruteria นะครับร้านเขาจะตั้งอยู่ในปั๊มปตทสุขาภิบาล ห้า เลยครับพอเข้ามาในร้านนะครับพี่เขาให้คำแนะนำแล้วก็บริการดีมาก โดยหลักๆเมนูที่ร้านก็จะมีสมูทตี้มีสลัดชี่นะครับราคาเริ่มต้นแค่ ห้าสิบห้า บาทเอง และที่ร้านก็ยังมีน้ำผลไม้สกัดเย็นแล้วก็ผลไม้สดๆขายเพียบเลยครับทั้งองุ่นทั้งส้มแก้วมังกรสตรอเบอรี่คือมีหมดไปเดี๋ยวพาไปดูเมนูที่เราสั่งกันครับเริ่มต้นด้วยแตงโมสลัดชี่ก่อนเลยครับแก้วนี้ ห้าสิบห้า บาท มาเป็นแบบเกล็ดหิมะเลยและที่ร้านเขาไม่ใส่น้ำเชื่อมด้วยนะครับเลยได้ความหวานจากแตงโมแท้ๆไปต่อกับสับปะรดปั่นครับเราเพิ่มบ๊วยพริกเกลือด้วยเราชอบตรงที่ว่าเขาคลุกบ๊วยพริกเกลือเว้ยแล้วรสชาติคือมันดีมากเว้ยมัน fresh มากกินรวมๆกับบ๊วยพริกเกลือนี่คือแบบเข้มข้นมาก
อืม โห อร่อยอ่ะ
และที่ไม่สั่งไม่ได้เลยคือสมูทตี้องุ่นครีมชีสครับ เราชอบตรงที่ว่ามีเนื้อองุ่นอยู่ข้างล่างและชีสมาแบบล้นๆ ดูตัวเนื้อครีมชีสดิคือโคตรเนียน และรสชาติคือโคตรอร่อยครับ คือเราชอบมาก
อร่อยอ่ะ
และเจ้าติ๊ดนี่คือชอบครีมชีสมาก แล้วมันฟินตรงที่ว่ามีบุกให้เคี้ยวด้วยครับ เราชอบสมูทตี้ที่นี่ตรงที่ว่าเขาไม่ใส่หัวเชื้อครับ มันเลยทำให้ได้รสชาติน้ำผลไม้แท้ๆ อีกเมนูที่เราอยากให้ลองคือยำผลไม้ครับ ทีเด็ดเขาคือน้ำปลาหวานครับ และ top ด้วยเครื่องแน่นๆล้นๆ และรสชาติคือโคตรอร่อยคือนัวมากครับ พวกเราสามคนแย่งกันกินไม่หยุด หรือใครจะสั่งผลไม้จิ้มพริกเกลือไปกินบนรถก็ได้นะ ด้วยความที่ว่าเขาใช้ผลไม้สดใหม่อ่ะ เราเลยรู้สึกว่าอร่อยมาก บวกกับพริกเกลือของเขาอีกครับโคตร complete ส่วนฟางยัง move on จากยำผลไม้ไม่ได้ ฮ่าฮ่าหากใครเป็นสายหวานนะครับที่ร้านเขามีลอดช่องวัดเจ็ดปั่นด้วยนะ รสชาติอร่อยแล้วเราว่ากินง่ายดีครับ เอาจริงๆ พี่ที่ร้านเขาตั้งใจในการคัดวัตถุดิบมากเลยนะ และเขาบอกว่าน้ำผลไม้สกัดเย็นคือ rare item ของที่นี่เลยครับ บอกเลยว่าที่นี่ครบจบเรื่องผลไม้จริงครับ มีทั้งผลไม้สดชานำเข้าขนมจากต่างประเทศและของฝากให้เลือกติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย บอกเลยว่าสาย healthy ที่ชอบผลไม้ห้ามพลาดเลยครับ โดยร้านเขาจะเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงครึ่งนะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองกันนะครับ
อร่อยมากครับ บ๊ายบาย